สวัสดีครับผมหมอแบงค์นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูนะครับว่าตัวหน้าใสของคลินิกเราเนี่ยมีตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวหมอขอแนะนำตัวแรกเลยตัวนี้นะครับ Rebase นะครับหรือที่รู้จักกันทั่วๆไปว่า ชาแนล นะครับตัวนี้เป็น non cross-link hya ผสมกับพวกวิตามินต่างๆนะครับพอฉีดเข้าไปแล้วจะช่วยในการบำรุงผิวนะครับช่วยให้หน้าดูฉ่ำวาวมากขึ้นนะครับถ้าใครต้องการให้หน้าฉ่ำวาวดูสุขภาพดีนะครับแนะนำตัวนี้ครับผลลัพธ์ก็จะอยู่ได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับหลังฉีดไปประมาณหนึ่งอาทิตย์เนี่ยหน้าก็จะฉ่ำวาวมาเลยนะครับตัวที่สองเนี่ยเป็นตัวนี้ครับที่คลินิกใช้นะครับเป็น รีจูรัน Healer นะครับเป็นกล่องดำนะครับหนึ่งกล่องเนี้ยมีทั้งหมดอยู่สี่ซีซีนะครับสามารถฉีดได้ทั่วหน้าเลยนะครับตัวนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวครับต้องการให้หน้าใสต้องการให้ผิวดูสุขภาพดีต้องการให้ผิวดูหนาขึ้นนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นอนุพันธ์ของ ดี เอ็น เอ ปลาแซลมอนนะครับมันจะเหนี่ยวนำให้ผิวของเราเนี่ยสร้างคอลลาเจนขึ้นมามากขึ้นนะครับก็จะช่วยให้หน้าเราใสขึ้นครับหน้าเราสุขภาพดีมากขึ้นครับตัวที่สามนะครับตัวนี้เป็นฟิลเลอร์งานผิวนะครับเราเรียกว่า Belotero Revive นะครับตัวนี้หลังฉีดไปก็อยู่ได้เก้าเดือนนะครับจุดเด่นของตัวนี้เลยก็คือจะช่วยให้หน้าดูฉ่ำวาวมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นไฮยานะครับเป็นตัว cross-link hya พอฉีดเข้าไปใต้ผิวเราก็จะอุ้มน้ำได้ค่อนข้างดีนะครับพออุ้มน้ำได้ดีหน้าก็จะฉ่ำวาวหน้าดูอิ่มดูฟูมากขึ้นตัวที่สี่เลย นะครับ exosome นะครับตัว exosome เนี่ยที่คลินิกใช้เนี่ยจะเป็นตัว mega exosome นะครับก็คือเป็น exosome ที่มีมากที่สุดในท้องตลาดแล้วนะครับหลังฉีดเข้าไปช่วยเรื่องอะไรได้บ้างช่วยให้ ผิวเราดูใสขึ้นผิวที่อักเสบดูดีขึ้นการอักเสบหายไวขึ้นนะครับสามารถ apply ใช้ได้กับหลายๆอย่างนะครับถ้าใครที่มีผิวหน้าอักเสบนะครับผิวดูไม่สุขภาพดีผิวแห้งผิวหมองคล้ำนะครับต้องการให้ผิวใสขึ้นดูสุขภาพดีมากขึ้นแนะนำตัว exosome เลยครับสรุปนะครับทั้งสี่ตัวนี้นะครับถ้าใครต้องการอยากให้ผิวหน้าดูฉ่ำวาวมากขึ้นนะครับผิวดูสุขภาพดีมากขึ้นนะครับและกำลังที่จะออกงานเร็วๆนี้นะครับหมอแนะนำตัวนี้ครับตัว ชาแนล ครับแต่ถ้าใครต้องการฟื้นฟูสภาพผิวนะครับผิวดูสุขภาพไม่ดีผิวดูหมองคล้ำต้องการให้ผิวดูหนาขึ้นนะครับแนะนำเป็นตัว รีจูรัน Healer ครับแต่ถ้าใครต้องการให้หน้าผิวหน้าดูอิ่มฟูดู เงาหน้าเงาหน้าฉ่ำวาวนะครับ Belotero Revive ครับแต่ถ้าใครต้องการรักษาการอักเสบของผิวนะครับต้องการให้ผิวใสขึ้นสุขภาพดีขึ้นก็ exosome ครับ